ของป้าเดือนก็ ของป้าเดือนเฮ็ดมาหลายปีคือกันล่ะ ของป้าเดือนเข้าตอนวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ป้าเดือนเข้าก่อนน้องลูกหนอนอีกป้าเดือนยังได้ยอดวิวบ่ถึงน้องลูกหนอนเลย น้องลูกหนอนเขาลูกเล่นลูกชนเก่งคือหยังนี่ เบิ่งตั้งแต่เขาเฮ็ดอันนี้เปียงลอยอ่องลองแลงเขาก็เฮ็ดเป็น ป้าเดือนยังเฮ็ดบ่เป็นเลยตั้งแต่ก่อนนี่ป้าเดือนเฮ็ดเป็นอยู่ลอยอ่องลองแลงจั่งซี้ เฮ็ดลูกโป่งลอยอ่องลองแลงนำมันนั่นน่ะ ป้าเดือนก็เฮ็ดเป็นอยู่แต่ก่อนนี่หลังๆมานี่ป้าเดือนลืมสูตรแล้วเฮ็ดบ่เป็นแล้วบ่เป็นคือเก่า หลงสูตรหลง นั่นดอกพี่น้องเอ้ย น้องลูกหนอนเก่ง อันเห็นอยู่ป้าเดือนเห็นอยู่ป้าเดือนยังบ่ได้อันนั้นนะ <laughs> ค่าแล่นรับใช้เขา เดือนเห็นอยู่คุณดาป้าเดือนเห็นอยู่ ป้าเดือนได้อั่นเอาอั่น เขียนนั่น สวัสดีอยู่ แล่นไปแล่นมาเอา บางทีป้าเดือนก็ปิดอั่นเสียงไว้โอ้ยยุง บางทีป้าเดือนก็ปิดเสียงไว้ สวัสดีปีใหม่ค่ะน้องลูกหนอนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ น้องลูกหนอนเพิ่นได้คู่เดือนแล้วเงิน ได้เดือนละหลายหมื่นเลยล่ะคนเบิ่งหลายปานนี้ ได้เดือนละหลายเลยล่ะน้องลูกหนอน เออหนูมาตั้งยาว แม่นอยู่ หลังคาใหญ่แล้วเพิ่นได้แสนแล้วประเดี๋ยวนี้ว่าทันได้พอแสนเลยมาเฮ็ดมาแต่โดนน่ะ มีน้องลูกหนอนแล้วก็มีผู้ใดอีกน้อเพิ่น กับเฮ็ดมานำกันเด้อมีอั่นน้องผู้หนึ่งนั่นได้หลายกว่าน้องลูกหนอนอีก ได้ล้านกว่าคนล้านกว่าคนติดตามพู้นป้าเดือนไปเบิ่งอั่นอันคลิปเขาตอนนั้น ตอนนั้นเพิ่นได้ซับน้อยน้อยหนึ่ง ตอนนี้เพิ่นได้ล้านกว่าแล้ว เดือนบ่ทันไปเบิ่งอีกได้เท่าใดบุอีกผู้หนึ่งอั่น ก็ได้ตั้ง ได้แสนซับแต่โดนโดนพู้นน่ะ เดี๋ยวนี้บ่แม่นได้เป็นล้านแล้วติกับอีกผู้หนึ่งอีกก็ได้เป็นล้านแล้วนะ อันนั้นก็ได้เป็นล้านแล้วก็ได้โล่แล้วนะ กันก็ได้โล่อีก เริ่มแรกกันแสนหนึ่งก็ได้โล่บัดนี้ก็มาได้ก็ได้อันนั่นอีกก็ได้โล่อีก เขาได้โล่แล้วล่ะป่านนี้ ป้าเดือนบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งเขาเจ้าอีกอยู่ตอนนั้น โดนแล้วค่ะตั้งแต่ขึ้นเอาอั่นชั่วโมงอยู่บ่ได้เข้าไปเบิ่งเขาเจ้า หลายคนที่เขาเจ้าบ่ลางคนก็ได้เป็นแสนบางคนได้เป็นล้านพู้น เฮ็ด ทีหลังป้าเดือนก็ได้เป็นล้านคนก็มี ล้านคนติดตาม แต่น้องลูกหนอนนี่ก็เฮ็ดทีหลังป้าเดือนซ้ำเดะนี่ แต่เขาคงไปไวกว่า เดือนยังบ่ทันได้พอนั่นเลยว่าสิได้พอแสน sub ก็บ่ทันได้ยอดเบิ่งตกลงตกลงมื้อนี้ตกลงคักประเด็นบ่ได้ลงคลิปสั้นมาหลายมื้อเนาะพาไปแต่หาหมดหาหมอบ่ได้ลงคลิปสั้นมาหลายมื้อแล้วอืมโอ้ประเด็นนั่งหน้าจอแบบนี้ <laughs> ติ ประเด็นก็สวัสดีคุณดาอยู่เด้ที่คุณดามาประเด็นสวัสดีคุณดาอยู่บ้านที่คุณดาคุณดามาประเด็นสวัสดีอยู่เด้เมื่อวานนี้ประเด็นเห็นคุณดาอยู่เดือนก็เลยไปเบิ่งอั่นคุณดาเต้นนั่นล่ะยอกๆแงกๆนั่นล่ะยังว่าโอ้เป็นตาหนาวแทนคุณดาแท้น้อว่าซั่นดอกโอ้ยเสียดายเนาะยังบ่ทันได้พินอยู่ไม่ทันได้พินเลยน้องลูกนอนเขาเก่งเขาเล่นอันนั้นเขาเฮ็ดอันโอ้ยร้อนพะนะจั่งว่าแท้เดือนละหนาวเดะสั่วสิอาบน้ำได้ <laughs> ท่องนะ